Godzilla ถือว่าเป็นหนึ่งในไคจูระดับตำนานที่มีบทบาทบนโลกภาพยนตร์มาหลายทศวรรษตั้งแต่ฉบับญี่ปุ่นมาจนถึงฮอลลีวูดหลายเวอร์ชันแล้วก็ว่าได้ แต่ถ้าหากจะพูดถึง Godzilla เวอร์ชันที่น่าจดจำและมีเรื่องราวในระดับจักรวาลของตัวเองแบบเด่นชัด Godzilla จาก MonsterVerse ก็คงจะเป็นตัวละครที่มีเรื่องราวและรายละเอียดมากกว่าทุกเวอร์ชันที่ผ่านมา เนื่องจากมอนสเตอร์ตัวนี้จะมีปูมหลังที่มาและประวัติศาสตร์ในจักรวาลของภาพยนตร์ รวมไปถึงยังคงมีอนาคตอีกยาวไกลในแฟรนไชส์อีกหลายๆภาคนั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่า Godzilla เวอร์ชันนี้จะมีประวัติความเป็นมายังไง และจะมีรายละเอียดอะไรของมันที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ MonsterVerse หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมและยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ จุดกำเนิด Godzilla ในภาพยนตร์แฟรนไชส์นี้จะถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดมาบนโลกในยุคหลายล้านปีก่อน จากการดูดซับพลังงานจากกัมมันตรังสีเข้าไป เพื่อหล่อเลี้ยงชีพของตัวเองเหมือนกับไททันตัวอื่นๆ ก่อนที่พวกมันจะใช้ชีวิตก้าวข้ามผ่านยุคน้ำแข็ง ที่รังสีค่อยๆจางหายออกไปจากโลก แล้วรอดชีวิตผ่านมาได้ เพื่อเปลี่ยนผ่านตัวเองเข้าไปสู่ยุคจำศีลอันยาวนานกระทั่งในช่วงเวลาที่พวกมันจำศีลอยู่ โลกก็ได้เปลี่ยนผ่านไปทีละยุคตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์มาจนถึงยุคมนุษย์ จนเมื่อเวลาผ่านมาถึงปีคศ 1945 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ช่วงเวลานั้นเองทางฝั่งอเมริกาก็ได้ทำการโจมตีเมืองฮิโรชิมาในญี่ปุ่นด้วยระเบิดนิวเคลียร์จากพลังทำลายล้างอันรุนแรงจนทุกอย่างราบเป็นหน้ากลอง ซึ่งก็แน่นอนว่าในเหตุการณ์นี้มันก็ได้ส่งผลให้ Godzilla และไททันตัวอื่นๆ หรือมูโต ที่ย่อมาจาก Massive Unidentified Terrestrial Organism หรือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ระบุสายพันธุ์ไม่ได้ ได้ตื่นขึ้นมาเผชิญหน้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ของโลก ที่ในตอนนี้มนุษย์มีการวิจัยรังสีนิวเคลียร์กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งมันเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของพวกมันมากๆ และในช่วงเวลานั้นเอง Godzilla ก็จะได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับไททันอย่างชิโนมุระที่เขาต้องใช้เวลาไล่ล่ามันยาวนานหลายปีเลยทีเดียว กระทั่งเมื่อเวลาผ่านมาจนถึงช่วงคศ 1954 ในที่สุดองค์กรอย่างโมนาก็ได้เข้ามาศึกษาและวิจัยเรื่องราวของเหล่าสัตว์ประหลาดยักษ์และหวังที่จะกำจัดพวกมันออกไปจากโลกให้ได้ เพื่อความปลอดภัยในระยะยาวของมนุษยชาติ ซึ่งตอนนั้นเองทางอเมริกาก็ได้ทำการคิดค้นระเบิดไฮโดรเจนแบบเชื้อเพลิงแห้งขึ้นมา ผ่านปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Castle Bravo และเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคม ปี 1954 การทดลองใช้ระเบิดก็ได้เกิดขึ้นที่เกาะบิกินี่แอทอลซึ่งเป็นเกาะในหมู่เกาะมาชาลโดยจะมีการล่อให้ Godzilla ขึ้นมาที่ชายฝั่งก่อนจะมีการทดลองใช้ระเบิดยิงเข้าไป แต่แม้ว่าระเบิดจะมีอานุภาพทำลายล้างที่รุนแรงมากๆยิ่งกว่าระเบิดลูกไหนในโลก แต่ทางฝั่งโมนาร์คและรัฐบาลก็กลับพบว่า Godzilla ได้หายตัวไปอย่างปริศนา และไม่ได้เสียชีวิตลงไปแต่อย่างใด ทางรัฐบาลจึงทำการปิดข่าวทันที พร้อมกับเผยแพร่ข่าวใหม่ออกไปว่าพวกเขาแค่ทำการทดลองระเบิดเฉยๆก็เพียงเท่านั้น แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมา โลกก็ได้เปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคใหม่ทันที โดยที่องค์กรอย่างโมนาก็ได้ลงมือทำงานเต็มตัวยิ่งกว่าเดิม เพื่อศึกษา Godzilla และสัตว์จำพวกไฮเปอร์ที่มีขนาดตัวใหญ่ตัวอื่นๆ รวมไปถึงยังค้นหาพวกมันต่อไปในทศวรรษต่อๆมา ลักษณะของ Godzilla ในเวอร์ชันนี้ Godzilla ในฉบับ MonsterVerse จะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นในเรื่องของส่วนหัว ซึ่งจะมีเหงือกอยู่ด้านข้าง และจะเป็นการอ้างอิงมาจากตัวละครนี้ในยุคโชวะ โปรดิวเซอร์อย่างโทโมยุกิ ทานากะ จะเคยอธิบายว่าเหงือกตรงบริเวณนั้น มันจะถูกทำมาเพื่อบังรูสำหรับให้นักแสดงที่สวมชุดหายใจได้สะดวก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ว่าในยุคปัจจุบันจะมีการใช้ CGI แทนแล้ว แต่เหงือกข้างคอก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ทีมงาน ใส่ใจจะใส่มันเข้าไปอยู่ดี เพื่อสะท้อนถึงร่างกายที่หายใจได้ทั้งในน้ำและบนบก ม่านตาของ Godzilla จะเป็นสีน้ำตาลอำพันและตาขาวของมันจะมีสีเหลืองเล็กน้อย มันจะมีฟันทั้งหมด 60 ซี่ ซึ่งมีขนาดเล็กและไม่เรียงชิดกัน แต่ฟัน 6 ซี่ในกรามบนของมันจะมีขนาดใหญ่กว่า และชี้ตรงกว่าฟันซี่อื่นๆอย่างเห็นได้ชัด ในส่วนของรูจมูกนั้น Godzilla ฉบับนี้ก็จะทำให้ดูเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานมากกว่า แทนที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ผ่านการแยกมันออกไปคนละด้านของใบหน้า หัวและคอจะเอนไปด้านหน้ามากกว่าฉบับก่อนๆครีบหลังของมันจะมีขนาดเล็กกว่าการออกแบบสำหรับ Godzilla ฉบับก่อนหน้านี้ แต่ยังคงรูปทรงแกนกลางใบเมเปิลเอาไว้เหมือนเดิม กรงเล็บของ Godzilla ฉบับนี้จะมีสีดำและเท้าของมันจะกว้าง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเท้าของช้าง หรือไดโนเสาร์ซอโรพอด แต่ใน Godzilla King of the Monsters เท้าของมันก็จะได้รับการปรับเปลี่ยนให้ใกล้เคียงกับการออกแบบในอดีตมากยิ่งขึ้น โดยมีกรงเล็บโค้งที่ใหญ่ และนิ้วเท้าแต่ละข้างจะแยกห่างจากกันมากกว่าเดิม ส่วนผิวหนังของมันจะมีลักษณะเหมือนกับจระเข้และหยาบกร้านกว่า Godzilla ฉบับเก่าๆที่เป็นชุดแบบสวมใส่ ซึ่งเน้นให้ผิวนั้นขรุขระไม่มากนัก ในส่วนลำตัวและหางของมันก็จะมีความกว้างมากกว่าเดิมเช่นกัน รวมไปถึงมันจะเป็นหางที่ยาวมากเกือบจะที่สุดในประวัติศาสตร์ เพื่อทำให้นี่เป็น Godzilla ที่ดูแข็งแกร่งแต่เทอะทะเวลาเดินมากที่สุด ซึ่งถ้าหากเอาสัดส่วนของมันมาระบุเป็นส่วนๆ ก็จะได้เป็นตัวเลขออกมาดังนี้ ความสูงในช่วงภาค 2014 จะอยู่ที่ 108.2 เมตร ส่วนในช่วงภาคปี 2019 เป็นต้นมาจะสูงอยู่ที่ 119.8 เมตร ความยาวหางในช่วงภาค 2014 จะมีความยาวอยู่ที่ 167.74 เมตร ส่วนในช่วงปี 2019 เป็นต้นมาจะมีความยาวอยู่ที่ 177.4 เมตร น้ำหนักในช่วงภาค 2014 จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 90,000 ตัน ส่วนในช่วงภาค 2019 เป็นต้นมาจะหนักอยู่ที่ 99,634 ตัน ขนาดฝ่ามือจะอยู่ที่ 10.48 เมตร ความยาวเท้าจะอยู่ที่ 18.28 เมตร ความกว้างเท้าจะอยู่ที่ 17.67 เมตร ความยาวฟันจะอยู่ที่ 1.06 เมตร และความลึกของฟันจะอยู่ที่ 52.73 เซนติเมตร ลักษณะนิสัย จากการจัดหมวดหมู่ของ Godzilla โดยโมนาร์คมันจะถูกจัดอยู่ในประเภทของ Protector หรือผู้พิทักษ์เหมือนกับมอทรา คอง บิฮิมอธและเมทูเซลาซึ่งชื่ออย่างเป็นทางการเต็มๆของพวกมันก็จะเป็น Ancient Guardian of the Natural World หรือผู้พิทักษ์โบราณแห่งโลกธรรมชาติ ที่มีหน้าที่ดูแลสภาพแวดล้อมและวัฏจักรของโลก ให้เป็นไปตามที่ควรจะเป็น โดยไม่มีการแทรกแซงจากผู้ทำลายล้าง และก็แน่นอนว่ามอนสเตอร์เหล่านี้จะปรากฏตัวออกมา เพื่อปกป้องธรรมชาติและมนุษย์เท่านั้น ยามเมื่อมีอันตรายไม่ได้เป็นเผ่าพันธุ์ที่ต้องการจะคุกคาม หรือทำลายอะไรลงไปเลยแต่อย่างใด โดยดร.อิชิโร่เซริซาวะก็ได้ตั้งสมมติฐานออกมาว่า Godzilla จะเป็นสัตว์ในอาณาเขตที่จะอยู่แต่ในบริเวณของตัวเองเท่านั้น แต่จะออกไปทำอย่างอื่น เมื่อสัมผัสได้ว่ามีการคุกคามโลกแต่เพียงอย่างเดียว จนเมื่อสรุปออกมาแล้วนั้น ก็ดูเหมือนว่า Godzilla จะมีความตั้งใจแน่วแน่ในการรักษาสภาพแวดล้อมและความเป็นไปของโลกที่ชัดเจนเหนือกว่าการปกป้องมนุษย์ต่างจากคองที่มีความเชื่อมโยงกับมนุษย์ในการดูแลปกป้องชนเผ่าโบราณ Godzilla จึงเสมือนเป็นสัตว์ร่างยักษ์ที่ผสานตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโลกจนยากที่จะตระหนักถึงความคิดและจิตใจของมันได้ รู้เพียงแต่ว่ามันรู้หน้าที่ตัวเองว่าจะต้องทำอะไรและจะต้องตัดสินใจแบบไหน แต่ในขณะเดียวกันความดุร้ายและความโกรธเกรี้ยวก็ดูจะเป็นอารมณ์ที่ชัดเจนที่สุดที่มันแสดงออกมาในยามที่ต้องการจะล้มคู่ต่อสู้เพื่อแสดงถึงอำนาจและพลังของมันนั่นเอง ความแข็งแกร่ง Godzilla ในภาพยนตร์ฉบับ MonsterVerse ก็จะถือว่าเป็น Godzilla ที่ทั้งตัวใหญ่และมีพลังอำนาจหลากหลายรูปแบบที่แข็งแกร่งกว่าเวอร์ชั่นเก่าๆแบบเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่ทนทานต่อการโจมตีอาวุธของมนุษย์แทบจะทุกรูปแบบพลังร่างกายที่สามารถจัดการกับไททันตัวอื่นได้ด้วยการต่อยกระชากและฉีกถึงร่างกายของเป้าหมายออกมาได้แบบไม่ยากลำบากนั่นจึงยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าพละกำลังของมันน่าจะสูงแทบจะมากที่สุดในโลกตอนนี้แล้วและไม่แพ้กับไททันตัวอื่นๆที่อาจจะตัวใหญ่กว่าอย่างคิงกิโดราที่มีการเผยออกมาว่าพลังกายของทั้งสองจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันอย่างแน่นอนนั่นจึงทำให้อันที่จริงแล้วการสู้กับคองและเมกากอซิล่าก็ไม่ใช่เรื่องยากของ Godzilla เลยด้วยซ้ำจากพละกำลังและพลังงานที่เยอะจนยากจะคำนวณออกมาได้โดยมันนั้นจะสามารถทำลายบ้านเมืองให้พังพินาศลงไปได้ในพริบตาทำให้เกิดแผ่นดินไหวเกือบทั้งเมืองส่วนพลังพิเศษอื่นๆที่เรียกได้ว่าโหดแทบจะที่สุดในเรื่องแล้วก็จะประกอบไปด้วย Atomic Breath หรือลมหายใจปรมาณูพลังลำแสงจากปากที่จะมีการชาร์จพลังมาจากปลายหางจนกลายเป็นพลังทำลายล้างระดับสูง Nuclear Pulse หรือการระบายพลังงานนิวเคลียร์ให้ระเบิดออกมาเป็นวงกว้างเพื่อจัดการเป้าหมาย Symbiosis ซึ่งดูดซับมาจากมอทราจนทำให้ร่างกายของมันมีอุณหภูมิสูงถึง 1,500 องศาเซลเซียสซึ่งสูงพอที่จะทำให้โลหะในบริเวณใกล้เคียงละลายได้เลย และก็แน่นอนว่าคิงกิโดรานั้นก็ไม่รอดจากพลังเหล่านี้ด้วย Hidden Senses หรือประสาทสัมผัสที่จะทำให้มันรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากพลังงานปริศนา พลังงานนิวเคลียร์หรือการเคลื่อนไหวของไททันทั่วโลก ซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม หลังจากที่เขาได้รับพลังจากมอทราเพิ่มเข้ามาอีกด้วย เทเลพาธีหรือกระแสจิตที่เขาใช้ในการสื่อสารกับไททันตัวอื่นๆ เพื่อออกคำสั่งหรือสัมผัสว่าพวกมันเป็นมิตรหรือศัตรูกันแน่ จุดอ่อนแม้ว่า Godzilla ในฉบับ MonsterVerse จะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีผิวหนังแข็งแกร่งจนเกือบจะไร้เทียมทาน แต่ก็ดูเหมือนว่าเหงือกของมันจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้มนุษย์สามารถโจมตีมันให้รับบาดเจ็บได้เรื่อยๆ แม้ว่ามันจะมีประโยชน์ในการหายใจใต้น้ำก็ตาม อีกทั้งตลอดระยะเวลาการเปิดเผยตัวออกมา Godzilla ก็ยังแสดงจุดอ่อนออกมาเพิ่มอีกเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการพ่ายแพ้ต่ออาวุธที่มนุษย์สร้างขึ้นมาอย่างระเบิดไฮโดรเจนหรือระเบิดออกซิเจนเดสทรอยเออร์ที่ถูกสร้างมาเพื่อจัดการไททันบนโลกโดยเฉพาะขวานของคองที่ทำมาจากเกล็ดครีบหลังของ Godzilla ซึ่งกลายมาเป็นอาวุธที่สามารถตอบโต้เล่นงานเจ้าของเผ่าพันธุ์ของอวัยวะชิ้นนี้เอง การไม่ทนต่อระดับรังสีที่เกินกว่าปริมาณที่ร่างกายของมันจะสามารถดำรงอยู่ตามธรรมชาติได้ นอกจากนั้นตัว Godzilla ยังไม่เหมาะกับการลงไปสู้ในสภาพแวดล้อมที่มีสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อน อย่างเช่นในเมืองที่จะทำให้ของเล่นงานเขาได้ง่าย เบาะแสสั้นๆ จากคองสกาลไอแลนด์ปี 2017 ในภาพยนตร์ของ Skull Island ที่ดำเนินเรื่องราวคาบเกี่ยวในช่วงสงครามเวียดนามเมื่อราวๆปี 1973 เราจะได้เห็นเบาะแสของ Godzilla ปรากฏออกมาสั้นๆ ผ่านการกล่าวถึงของวิลเลียมรันดาที่เขาได้เผยออกมาว่าเขารู้ดีว่าการทดสอบนิวเคลียร์ในปี 1954 มันไม่ใช่การทดสอบระเบิด แต่เป็นความพยายามที่จะฆ่า Godzilla และเขาก็เชื่อว่ามันรอเวลาที่จะกลับมาครองโลกอยู่ก็เพียงเท่านั้น ก่อนที่เวลาต่อมาตัวละครฮุสตันบรูคและซานลินจะบรรยายสรุปให้เจมส์คอนราดและเมสันวีเวอร์ตัวเอกของภาพยนตร์ภาคนี้ฟังเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดอีกหลายตัวที่ครองโลกเหมือนกันกับคองซึ่งพวกเขาได้ไปพบเจอบนเกาะกะโหลกรวมไปถึง Godzilla พร้อมด้วยมอทราโรดันและคิงกิโดราซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกแสดงให้ทั้งสองเห็นผ่านภาพวาดในถ้ำโบราณที่โมนาเก็บเป็นความลับมาตลอดอีกด้วย
They were trying to kill something. I believe there's an ecosystem out there the likes of which we can't imagine.
การปรากฏตัวใน Godzilla ปี 2014 หลังจากหายสาบสูญไปตั้งแต่ปี 1954 Godzilla ก็ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาบนโลกให้ใครได้เห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งน่าจะมาจากการที่ตัวมันกำลังทำการรักษาตัวจากบาดแผลที่ได้มาจากระเบิดไฮโดรเจนเมื่อปี 1954 ที่ต้องใช้เวลาในการรักษาตัวนานมากๆ จนเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปจนถึงปี 1999 ดร.อิจิโร่ เซริซาวะ ซึ่งเข้ามาสานต่องานของพ่อของเขาที่เคยอยู่ในโมนาร์คมาก่อน ก็ได้ค้นพบกับซากกระดูกของสัตว์ยักษ์ชนิดหนึ่งที่คนงานเหมืองขุดค้นเจอเข้าพร้อมกับไข่ปรสิต2ใบ ซึ่งทางดร.อิจิโร่ เซริซาวะก็ได้พบว่ามีปรสิตตัวหนึ่งหนีออกไปแล้ว ส่วนอีกตัวที่หยุดการเจริญเติบโตก็ได้ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ที่นั่น ทางโมนาร์คจึงทำการออกตามหาปรสิตอีกตัว จนได้พบว่าปรสิตตัวนั้นได้หนีไปที่เกาะจันจิราประเทศญี่ปุ่น ทางโมนาร์คจึงเข้าไปตรึงกำลัง เพราะหวังจะจับมันเอาไว้ พร้อมกับศึกษาทดลองอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 15 ปี ก่อนที่ปรสิตตัวดังกล่าวจะฟักตัวออกมา และถูกตั้งชื่อให้ว่ามูโต แถมโมนาร์คก็ยังได้ค้นพบว่ามอนสเตอร์ตัวดังกล่าวมันสามารถสร้างสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าคล้ายๆกับระเบิด EMP ได้อีกด้วย โดยในสถานการณ์นี้เอง Godzilla ซึ่งรับรู้ถึงการมีอยู่ของมันก็ได้ยอมเปิดเผยตัวเองออกมาบนโลกในรอบ 60 ปี ก่อนที่การต่อสู้ครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นมา โดยมีเดิมพันว่าหาก Godzilla ไม่สามารถกำจัดมูโต้ได้ พวกมันก็จะแพร่ขยายเผ่าพันธุ์และฟักไข่ออกมาเพิ่มเยอะกว่านี้แน่นอน ซึ่งหลังจากที่ Godzilla กำจัดมูโต้ไปได้แล้ว มันก็ได้กลับลงไปจำศีลในทะเลต่อ เนื่องจากได้รับบาดแผลและสูญเสียพลังงานไปเยอะมากๆ แต่ในตอนนี้โลกก็ได้รับรู้แล้วว่าช่วงเวลาเดิมๆของมนุษย์ที่สงบสุขกำลังจะผ่านพ้นไป และสัตว์ร้ายหลายๆตัวจากยุคโบราณก็จะกลับมาครอบครองอำนาจอีกครั้งอย่างแน่นอน การปรากฏตัวใน Godzilla King of the Monster ปี 2019 หลังจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์ภาคก่อนล่วงเลยไป ในที่สุดก็อดซิลล่าที่ฟื้นตัวจากบาดแผลมาแล้ว ก็ได้ปรากฏตัวออกมาที่ทวีปแอนตาร์กติกา เพื่อเข้าไปยับยั้งการรุกรานของปีศาจโบราณ ที่มีพื้นเพมาจากนอกโลกอย่างคิงกิโดรา ซึ่งถือว่าตัวใหญ่กว่า และมีพลังที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับก็อดซิลล่าเป็นอย่างมาก แต่การต่อสู้ในครั้งนั้นก็ได้จบลงไปที่ก็อดซิลล่าเป็นฝ่ายพลาดท่าเสียเชิงไปก่อน ส่วนคิงกิโดราก็ได้บินหนีหายไป และแสดงตัวทันทีว่ามันจะเป็นศัตรูหลักในภาพยนตร์ภาคนี้ โดยเหตุการณ์จะดำเนินควบคู่ไปกับการค้นพบไททันอีกหลายตัวบนโลก ซึ่งทางดร.เอมมา ราเซลต้องการที่จะปลุกพวกมันขึ้นมา เนื่องจากเธอเข้าใจว่าไททันเหล่านั้นจะสามารถสร้างความสมดุลให้กับโลกได้แบบในยุคอดีต จนธรรมชาติกลับมาเป็นปกติ หลังจากถูกมนุษย์ทำลายจนยับเยินมานับร้อยปี ซึ่งในช่วงกลางเรื่องก็อดซิลล่าก็ได้เผชิญหน้ากับคิงกิโดราและโรดานที่เป็นไททันคล้ายกับมังกร ในศึกครั้งนี้ แม้ก็อดซิลล่าจะกำจัดหัวของกิโดราไปได้หนึ่งหัว แต่มันก็ได้พลาดท่าถูกระเบิดออกซิเจนเดสทรอยเยอร์ของฝั่งมนุษย์จู่โจม จนทำให้ได้รับบาดเจ็บหนักอีกรอบ ส่วนคิงกิโดราก็หนีออกไปได้อีกครั้ง แถมยังหมายมั่นที่จะครองความยิ่งใหญ่ในโลก โดยมุ่งที่จะทำลายทุกอย่าง ไม่ใช่การคืนสมดุลธรรมชาติให้กับมนุษย์แต่อย่างใด ดร.อิจิโรเซริสวะจึงยอมสละชีวิตเอาระเบิดอะตอมไปจุดให้กับก็อดซิลล่าที่นอนรักษาตัวอยู่ใต้ทะเล เพื่อให้มันได้รับรังสีและกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ก่อนที่ก็อดซิลล่าจะได้รับความช่วยเหลือจากมนุษย์และไททันผีเสื้ออีกตัวอย่างมอทราในช่วงการต่อสู้ต่อมา และแม้ว่าในการสู้ช่วงสุดท้ายนี้ก็อดซิลล่าจะพลาดท่าให้กับคิงกิโดราไปก่อนทว่าหลังจากได้พลังชีวิตของมอทราที่เข้ามาเสียสละชีวิตฟื้นฟูให้ ตัวก็อดซิลล่าซึ่งมีพลังมหาศาลกว่าเดิมก็ได้จัดการกับคิงกิโดราได้สำเร็จ นั่นจึงส่งผลให้เหล่าไททันที่ถูกปลุกขึ้นมาทั่วโลกยอมซีโรราต่อก็อดซิลล่าที่ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในช่วงเวลานี้แล้วทันที การปรากฏตัวใน Godzilla vs Kong ปี 2021 เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป ในที่สุดก็อดซิลล่าที่กลับไปจำศีลก็สัมผัสถึงพลังงานของอดีตคู่ปรับอย่างคิงกิโดราอีกครั้ง มันจึงเดินทางไปที่แหล่งที่มาของพลังงานอย่างอ่าวแพนซาโคลาในฟลอริดาทันที โดยณจุดนั้นจะเป็นสถานที่ที่บริษัทเอเปกไซเบอร์เนติกกำลังค้นคว้าและวิจัยพลังงานของเหล่าไททันอยู่ และแม้ว่าก็อดซิลล่าจะเข้ามาทำลายฐานที่มั่นและเผชิญหน้ากับมนุษย์ในบริเวณนั้น แต่มันก็ไม่ได้พบกับตัวของคิงกิโดราแต่อย่างใด จากนั้นก็อดซิลล่าจึงถอยร่นออกมาก่อน แล้วตัดสินใจบุกไปยังกองเรือของโมนาร์คที่กำลังพาคองออกมาจากบริเวณของเกาะกะโหลก คองจึงต้องประทะกับก็อดซิลล่าแบบเลี่ยงไม่ได้ และในการต่อสู้ครั้งนี้ก็จะเป็นคองที่พลาดท่าแพ้ไป เนื่องจากไม่เคยสู้ในน้ำซึ่งเป็นสมรภูมิที่ก็อดซิลล่าเชี่ยวชาญกว่า โดยหลังจากที่คองหมดท่าก็อดซิลล่าจึงเดินทางต่อ เนื่องจากเข้าใจว่าคองและมนุษย์ได้ยอมแพ้เขาแล้ว จากนั้นก็อดซิลล่า จึงมุ่งไปตามหาที่มาของพลังงานคิงกิโดราจนในที่สุดทุกอย่างก็เปิดเผยออกมาจนได้ว่า Apex Cybernetics ได้เอาหัวของกิโดรามาทดลองเพื่อสร้างเมกากอซิลล่าเพราะหวังจะยึดครองตำแหน่งราชาผู้ล่าสูงสุดแทนคองกับ Godzilla ต่างหากจนเมื่อ Godzilla เดินทางไปถึงฮ่องกงซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่เมกากอซิลล่าจะปรากฏตัวออกมาแล้วเขาก็ดันสัมผัสถึงคองที่เพิ่งค้นพบอาวุธซึ่งทำจากครีบหลังของ Godzilla ใน Hollow Earth Godzilla จึงทำการปล่อยลำแสงเจาะทะลุลงไปใต้พื้นโลกเพราะต้องการจะทำลาย Hollow Earth ให้พังส่งผลให้คองมีช่องทางกลับขึ้นมาต่อสู้กับ Godzilla ที่ฮ่องกงทันทีและก็แน่นอนว่าหลังจากที่ได้อาวุธสุดโหดมาแล้วคราวนี้ก็จะเป็นคองที่สามารถเอาชนะไปได้ในยกที่ 2 แต่สุดท้าย Godzilla ก็ยังพลิกเกมกลับมาสู้แบบตัวต่อตัวได้อีกยกจนสามารถล้มคองลงไปได้ในสภาพที่คองแทบจะปางตายถึงอย่างนั้นคองก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งจากการช่วยเหลือของมนุษย์ก่อนที่เจียสาวน้อยจากเผ่าโบราณจะเข้าไปสื่อสารให้คองเข้าใจว่า Godzilla นั้นไม่ใช่ศัตรูและเมกากอซิลล่าที่กำลังปรากฏตัวออกมาต่างหากที่คองและ Godzilla ต้องช่วยกันจัดการนั่นเลยทำให้คองผนึกกำลังกับ Godzilla ในการช่วยกันจัดการเมกากอซิลล่าหุ่นยักษ์จากทางฝั่งมนุษย์ลงไปได้สำเร็จแต่หลังจากจบการต่อสู้นี้ลงไปได้คองและ Godzilla ที่กำลังจะแยกย้ายกันก็ต่างส่งสัญญาณว่าเรื่องราวของพวกเขาจะไม่จบลงไปง่ายๆอย่างแน่นอนก่อนที่คองจะลงไปอาศัยอยู่ใน Hollow Earth พร้อมกับเจียและนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งส่วน Godzilla ก็ได้เดินทางกลับลงไปในทะเลแล้วรอวันกลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่อีกรอบ และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวที่มาและประวัติของ Godzilla จากจักรวาล MonsterVerse ที่ตัวปีศาจยักษ์ในตำนานของแฟรนไชส์ฉบับนี้ก็ถือว่ามีเรื่องราวที่มาและความน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะมากๆชนิดที่ว่าเราแทบจะไม่เคยเห็นมาจากภาพยนตร์ฉบับไหนเลยโดยเราก็ได้แต่หวังว่าในภาพยนตร์ภาคต่อๆไปมันจะมีการพาเราไปสำรวจเรื่องราวของมอนสเตอร์เหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้นและมอบบทสรุปที่น่าสนใจให้กับพวกมันในตอนปิดฉากอย่างสมศักดิ์ศรีกับความสุดยอดที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของ Godzilla จากจักรวาล MonsterVerse นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหาข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ